สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตะวัน duck group ค่ะ
โบ duck group ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมาแนะนำร้านสะดวกซักเปิดใหม่นะคะ ร้านชื่อว่า PPP Wash and Dry ค่ะ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สะดวก สะอาด รวดเร็ว ไม่ต้องงอแดดค่ะ
ร้านจะตั้งอยู่ที่ใต้อพาร์ตเมนต์ซอยเรียบเมือง 37 นะคะ อยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ตามเข้ามาได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะสำหรับบรรยากาศภายในร้าน PP Wash and Dry นะคะ ที่นี่ก็จะโล่งโปร่งสบายเลยค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่ให้ลูกค้านั่งรอผ้าด้วยนะคะพี่ตะวันเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่เยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็รวมไปถึงเครื่องซักและก็เครื่องอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ฟากอนะคะ ที่นำเข้าจากสเปน และแบรนด์เมแท็กนะคะ ที่นำเข้าจากอเมริกาค่ะ แล้วหากลูกค้าท่านใดนะคะน้องโบที่ลืมนำน้ำยาปรับผ้านุ่มมานะคะ อันนี้หมดกังวลไปเลย เพราะว่าร้านเราอะค่ะ มีเครื่อง S-Box ค่ะ เป็นเครื่องจำหน่ายน้ำยาปรับผ้านุ่ม และน้ำยาซักผ้าอัตโนมัติค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะพามาชมเครื่องต่างๆ ภายในร้านนะคะ อันดับแรกเลยสำหรับท่านไหนที่เข้ามาใช้บริการในร้าน ที่ลืมน้ำยาซักผ้าหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมาไม่เพียงพอนะคะ ทางร้านก็จะมีเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติตัว S-Box นี้คอยให้บริการค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้นะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่เคยเข้ามาใช้บริการร้านสะดวกซักนะคะ ทางร้านค่ะเขาก็จะมีวิธีการใช้นะคะ ติดอยู่ที่หน้าเครื่องค่ะ ลูกค้าสามารถดูตรงนั้นได้เลยนะคะ โอเคเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันนะคะ ว่าวิธีการซักผ้ามีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกค่ะ ลูกค้านำผ้าที่ต้องการจะซักนำเข้าเครื่องซักได้เลยค่ะ และปิดฝาให้สนิทค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่ลูกค้านำผ้าลงเครื่องซักแล้วนะคะ ลูกค้าใส่น้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่ม จะอยู่ช่องด้านบนเครื่องค่ะ เปิดฝาไปนะคะ ทางร้านจะติดสติกเกอร์นะคะ แจ้งว่าช่องไหนเป็นช่องน้ำยาซักผ้านะคะ และช่องไหนใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ ค่ะหลังจากที่ลูกค้านะคะ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาซักผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาเรื่องหมวดการทำงานค่ะ หมวดการทำงานของเรานะคะ มีด้วยกัน3หมวดค่ะ จะมีน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ น้ำอุ่นแล้วก็น้ำร้อนค่ะ ลูกค้าเลือกหมวดได้เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตะวันยกตัวอย่างเลือกอุณหภูมิน้ำปกติค่ะ หลังจากที่เลือกนะคะ ราคาเขาก็จะโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอค่ะ ลูกค้านะคะชำระเงินโดยการ จ่ายด้วยเหรียญได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ได้พกเงินสดมานะคะ ลูกค้าก็สามารถสแกน QR Code ผ่านเครื่องดักเปย์เครื่องนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่ลูกค้าชำระเงินเสร็จแล้วนะคะ หน้าจอเขาก็จะขึ้นปุ่ม Start ขึ้นมาค่ะ ลูกค้ากดปุ่ม Start ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเครื่องจะทำงานอัตโนมัติค่ะ ค่ะหลังจากที่เราซักผ้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางร้านค่ะก็มีบริการอบผ้าด้วยนะคะ ครบจบในที่เดียวเลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการอบกันดีกว่าค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ ลูกค้านำผ้าที่ซักเสร็จแล้วค่ะ เข้าเครื่องอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าเลือกโหมดการทำงาน โหมดการทำงานของเรานะคะ มีด้วยกัน3โหมดค่ะ ถนอมผ้า ร้อนแล้วก็ร้อนสูงค่ะ ราคาจะแตกต่างกันออกไปค่ะ ค่ะหลังจากที่ลูกค้าเลือกโหมดการทำงานแล้วนะคะ ทีนี้มาอยู่ที่ขั้นตอนการชำระเงินค่ะ ลูกค้าชำระเงินเป็นเหรียญนะคะ หรือว่าจะชำระเป็นการสแกน QR Code ผ่านเครื่องดักเปย์ได้เลยค่ะ หลังจากที่ลูกค้าชำระแล้วค่ะ จะมีปุ่ม Start ขึ้นมาที่หน้าจอค่ะ ลูกค้ากดปุ่ม Start นะคะ หลังจากนั้นเครื่องเขาจะทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวันนี้ที่พวกเราสองคนนำทุกท่านมาใช้บริการร้านสะดวกซัก PPP Wash and Dry ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ใต้อพาร์ตเมนต์แพลเพชรเพชรนะคะ อยู่ที่ซอยเลี่ยงเมือง 37 ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ หากท่านใดสนใจใช้บริการสามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เนรมิตร้านสะดวกซักที่ดีที่สุดของคุณกับ
เนรมิตร้านสะดวกซักที่ดีที่สุดของคุณกับ Duck Wash ค่ะ
ค่ะ